สวัสดีทุกท่านนะครับพบกับช่องสมรภูมิคอมเมนต์กันอีกเช่นเคยสำหรับคลิปวิดีโอนี้เป็นเรื่องราวคอมเมนต์ของชาวกัมพูชาหลังจากที่ดาวเทียม THEOS-2 ของไทยประสบความสำเร็จขึ้นสู่อวกาศนะครับโดยดาวเทียม THEOS-2 เป็นโครงการของหน่วยงานจิสด้าที่ก่อตั้งขึ้นในปีพ.ศ. 2543 ภายใต้กระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมเป็นดาวเทียมสำรวจโลกของประเทศไทยและเป็นรุ่นพัฒนาต่อยอดมาจากดาวเทียม THEOS-1 หรือว่าไทยโชตนั่นเองนะครับเมื่อวันที่ 9 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับจิสด้าสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศได้นำส่งดาวเทียม THEOS-2 ขึ้นสู่อวกาศในที่สุดณท่าอวกาศยานยุโรปเฟรนช์เกียนาทวีปอเมริกาใต้เป็นที่เรียบร้อยดาวเทียม THEOS-2 จะใช้ในการเก็บภาพรายละเอียดสูงถึง 50 เซนติเมตรต่อพิกเซลกลุ่มดาวเทียมสำรวจโลกรายละเอียดสูงซึ่งถือว่าดีที่สุดในกลุ่มประเทศอาเซียนเทียบชั้นกับดาวเทียมรายละเอียดสูงในกลุ่มผู้นำโลกสามารถถ่ายภาพและส่งข้อมูลลงมาที่สถานีภาคพื้นดินได้ไม่ต่ำกว่า 74,000 ตารางกิโลเมตรต่อวันและถูกวางโครงสร้างให้มีอายุการใช้งานประมาณ 10 ปีนะครับสำหรับประโยชน์ของดาวเทียม THEOS-2 นะครับก็เป็นเครื่องมือพัฒนาประเทศเป็นคุณภาพชีวิตให้กับประชาชนชาวไทยโดยใช้เป็นฐานข้อมูลสำคัญในด้านการจัดการพื้นที่อย่างมีประสิทธิภาพเพื่อนำเอามาพัฒนาในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นด้านการเกษตรด้านการจัดการเมืองด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมด้านการจัดการน้ำด้านการจัดการภัยพิบัติด้านความมั่นคงระหว่างประเทศหลังจากที่ดาวเทียม THEOS-2 ของไทยขึ้นสู่อวกาศนะครับทางสื่อกัมพูชามีอยู่สื่อหนึ่งเขาระบุว่าดูประเทศไทยสิเขาไปไกลแค่ไหนแล้วพวกเขาอยู่ข้างประเทศของเราพวกเขาใส่ใจเรื่องวิทยาศาสตร์พวกเขาลงทุนเงินในการผลิตดาวเทียมเพื่อตอบสนองความต้องการในชีวิตประจำวันของผู้คนพวกเขาไม่ได้หมกมุ่นอยู่กับไสยศาสตร์ประเทศไทยได้เปิดตัวดาวเทียมที่ผลิตในประเทศไทยเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ไทยเวียดนามก็จะผลิตเช่นเดียวกันในไม่ช้าพวกเราเขมรอยู่ที่ไหนเราควรคิดและค้นคว้าเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์อย่าลืมว่าแรงงานกัมพูชามากกว่า 2 ล้านคนอาศัยและทำงานในประเทศไทยพวกเขามีงานทำมากกว่านี้น่ายกย่องที่ไทยยอมรับเรา จากข่าวนี้นะครับท่านผู้ชมครับก็มีชาวกัมพูชาได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้เป็นจำนวนมากบางคนเขาตัดพ้อนะครับว่าทำไมกัมพูชาไม่มีแบบนี้บ้างบางคนอ้างว่าประเทศกัมพูชามีสงครามแต่ว่าไทยนั้นไม่เคยมีสงครามทำให้มีการพัฒนาที่ไวกว่ากัมพูชาชาวกัมพูชาบางคนก็ประชดประชันประเทศของตัวเองนะครับว่าประเทศเพื่อนบ้านพัฒนาไปไกลแต่เรายังเชื่อเรื่องไสยศาสตร์ประเทศอื่นมีดาวเทียมแต่ว่ากัมพูชามีโรงเบียร์ ความคิดเห็นจะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังพร้อมกันเลยนะครับชาวกัมพูชาคนแรกนั้นเขาได้แสดงความคิดเห็นสั้นๆว่าพูดตามตรงว่ามันน่าอายจากนั้นชาวกัมพูชาคนถัดมาได้แสดงความคิดเห็นว่าชาวกัมพูชาได้เพิ่มจำนวนโรงงานเบียร์ จากนั้นคนถัดมาได้เข้ามาตอบกลับไปว่าคุณพูดแบบทำลายชาติของคุณเอง ชาวกัมพูชาคนถัดมาครับเขาบอกว่าสำหรับพวกเขามีการศึกษามีการวิจัยมีการแบ่งปันความเชื่อด้วยปัญญาไม่หลงไหลเหมือนเราในทางกลับกันบ้านของเราสร้างแต่มลพิษและมีความสกปรก ความคิดเห็นถัดมาเขาบอกว่ารู้จักตัวเองดีรู้จักศัตรูดีสู้100ครั้งชนะ100ครั้งประเทศไทยไม่เคยมีสงครามมากี่ทศวรรษแล้วส่วนกัมพูชาเผชิญกับอะไรบ้างถ้าไม่รู้คุณควรถามพวกเขาหรือศึกษาประวัติศาสตร์ของประเทศของพวกเขาช้างไม่เดินตามช้างเขมรไม่เคยทำรัฐประหารยึดอำนาจหลังการเลือกตั้งแล้วประเทศไทยล่ะคุณอยากให้ชาวกัมพูชาตามหลังประเทศไทยแบบนั้นหรือไม่ ซึ่งจากความคิดเห็นนี้ก็มีชาวไทยนะครับได้เข้ามาตอบกลับไปว่าใครจะกล้ารัฐประหารตระกูลฮุนเซนกินประเทศไปหมดแล้วฮุนเซนลูกครึ่งเวียดมีเมียเป็นคนเวียดฮุนมาเน็ตเวียด 100% เวียดเลยเต็มเขมร จากนั้นชาวไทยคนถัดมาเข้ามาตอบเสริมว่าคุณอาจคิดว่าไทยนั้นรักสงบแต่ในช่วงสงครามโลกไทยก็ได้ต่อสู้เช่นเดียวกันและต่อต้านคอมมิวนิสต์ด้วยการไปช่วยรบที่เกาหลีใต้จากนั้นนะครับมีชาวไทยคนถัดมาได้เข้ามาตอบเพิ่มเติมไปอีกว่ากัมพูชาจะทำรัฐประหารได้อย่างไรมีฝ่ายเดียวเท่านั้นคือฮุนเซนและลูกชายดังนั้นให้ครอบครัวฮุนเซนจูงจมูกของชาวกัมพูชาต่อไปจะเป็นประเทศที่พัฒนาและล้าหลังที่สุดในอาเซียน ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนถัดมาครับจะบอกความจริงว่าเป็นอย่างไรกัมพูชามีผู้นำเป็นตระกูลแบบนี้ก็เหมือนอยู่กลางแม่น้ำจะไม่มีวันพบกับชายฝั่งที่มองไม่เห็นจนวันตาย ซึ่งจากนั้นคนถัดมาได้เข้ามาตอบสั้นๆว่ามันคือเรื่องจริงความคิดเห็นถัดมาครับสงสัยว่าทำไมคุณเปรียบเทียบประเทศของเรากับเพื่อนบ้านที่ไม่เคยทำสงครามมาก่อน จากความคิดเห็นนี้คนถัดมาเป็นชาวไทยนะครับเข้ามาตอบกลับไปว่าเวียดนามเกาหลีญี่ปุ่นทำไมเขาถึงพัฒนารู้ได้อย่างไรที่ไทยไม่เคยเจอกับสงครามเราก็เจอสงครามโลกครั้งที่2เช่นกันและเราก็ส่งทหารไปช่วยเกาหลีด้วยโปรดคิดใหม่อีกครั้งเพื่อพัฒนาประเทศของคุณชาวไทยคนถัดมาได้เข้ามาตอบเพิ่มเติมไปอีกนะครับว่าชนะก็ว่าสงครามแพ้ก็ว่าสงครามประเทศที่ไม่เคยรับความจริงคนอะไรชอบแก้ตัว คอมเมนต์ถัดมาครับประเทศไทยมีความศรัทธาในโชคลาภมากกว่าเขมรตอนที่ผมทำงานที่กรุงเทพทุกต้นเดือนหรือกลางเดือนคนไทยมักจะถามผมเสมอว่าเมื่อคืนคุณฝันไหมวงเล็บจะแทงหาเลขและปัจจัยที่แข็งแกร่งของประเทศไทยที่นำพาประเทศให้ก้าวหน้าคือการให้ความสำคัญกับเชื้อชาติไทยและชาตินิยมแค่ฟังเพลงชาติก็รู้แล้วว่าเป็นชาตินิยมที่เข้มแข็ง คอมเมนต์ถัดมาครับก็บอกว่าคนไทยมีผลงานจับต้องได้มากกว่าเราในด้านวิทยาศาสตร์ผู้นำก็แตกต่างจากเรา ชาวกัมพูชาคนถัดมาได้บอกว่าคนเขมรคิดถึงแต่นรกกับสวรรค์คนถัดมาครับประเทศของเราสนใจแต่สิ่งที่โลกทำไม่ได้มีแต่เขมรเท่านั้นที่ทำได้ คอมเมนต์ถัดมาอย่าพูดความจริงเยอะหนูอาย ส่วนคนถัดมานะครับเขาได้เข้ามาคอมเมนต์แบบประชดประชันว่าเราสนใจแค่ภาษีชาวกัมพูชาคนถัดมาครับโปรดทราบว่าชาวสยามเป็นหนึ่งเดียวกันทั้งเรื่องความเชื่อและวิทยาศาสตร์พวกเขาแบ่งกันทำงานถ้าเราจะละทิ้งความเชื่อเราจะสูญเสียวัฒนธรรมประเพณีของเราเราจะสูญเสียอัตลักษณ์ของเราความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนถัดมาบอกว่าคุณต้องศึกษาประเทศไทยให้ชัดเจนก่อนอย่าดูหมิ่นเขมรความคิดของคุณยังมีจำกัดซุปหม้อเดียวเครื่องปรุงแค่หนึ่งอย่างมันจะกินได้ไหม คนถัดมาได้แสดงความคิดเห็นแบบตัดพ้อว่าเรามีผ้าพันคอที่ยาวที่สุดและใหญ่ที่สุดตลอดกาลมีเรือยาวที่สุดในโลกเร็วๆนี้จะมีโรงเบียร์ใหญ่อีกแห่งเพื่อตอบสนองความต้องการในการดื่มของคุณ คอมเมนต์ถัดมาครับศาสนาไทยแข็งแกร่งกว่าเราแต่เขาไม่ลืมวิทยาศาสตร์เขาพยายามเดินหน้าเสมอ จากนั้นชาวกัมพูชาคนถัดมาได้แสดงความคิดเห็นแบบประชดนะครับเขาบอกว่าผู้นำแต่ละประเทศมีแนวคิดที่แตกต่างกันประเทศไทยยึดถือวิถีไทยกัมพูชายึดถือวิถีกัมพูชากัมพูชามีครบทุกอย่างแล้วณตอนนี้กัมพูชากำลังเตรียมขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งในภูมิภาคในด้านนักดื่มท้องถิ่นและกำลังจะเข้าสู่โลกในไม่ช้าพวกเราเยาวชนกัมพูชาทุกคนต่างตื่นเต้นกันมากรอคอยผลดังกล่าวอย่างใจจดใจจ่อมีการแข่งดื่มเบียร์หนุ่มกัมพูชามีความหวังในชีวิต คอมเมนต์ถัดมาครับเขาบอกว่าชาวเขมรเรากำลังสวดมนต์ให้ขึ้นสวรรค์เพราะความเชื่อด้านประเพณีดีกว่าเทคโนโลยีทางวิทยาศาสตร์คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าถ้าไทยผลิตเองจะไม่เชื่อแต่ถ้าจีนผลิตผมเชื่อสรุปมันสร้างโดยจีน ส่วนคนถัดมานั้นเขาบอกว่าการผลิตของเขมรจะแสดงกระป๋องเบียร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกคนต่อมาครับพวกเขาไปถึงดาวเคราะห์ดวงอื่นแล้วแต่เรายังสงสัยว่าเราจะทำเบียร์ได้อย่างไร คอมเมนต์ถัดมาครับคือไม่ต้องเครียดมากนักหันมาเรียนวิทยาศาสตร์สมัยใหม่บ้างถ้าเราอยากให้ประเทศก้าวหน้าเหมือนประเทศอื่นเราต้องเข้มแข็งทั้งด้านวิทยาศาสตร์เศรษฐกิจการเงินและเทคโนโลยีสงสัยพวกเราชาวกัมพูชาส่งคนไปศึกษาตลอดไปในเรื่องอาวุธนิวเคลียร์และเทคโนโลยีอื่นๆทำไมชาวกัมพูชาของเราไม่พัฒนาในกัมพูชาเหมือนประเทศอื่นเพื่อให้ชาวกัมพูชาของเรามีเทคโนโลยีที่จะแข่งขันกับโลกได้รัฐบาลกัมพูชาต้องคิดเรื่องนี้ใหม่พวกเราเขมรต้องไม่อยู่ในสภาพนี้ตลอดไป ส่วนชาวกัมพูชาคนถัดมาครับเขาแสดงความคิดเห็นว่าอย่าอิจฉาเพราะประเทศเราเพิ่งฟื้นจากสงคราม 40 ปี ในปี 2593 เราจะเป็นเหมือนพวกเขา จากคอมเมนต์นี้ คนถัดมาได้เข้ามาตอบกลับว่าฉันเข้าใจแต่เราต้องไม่อยู่ในสภาพนี้ตลอดไปเราต้องมีเทคโนโลยีบางอย่างและวิทยาศาสตร์ไทยยังล้ำหน้ากว่าเรามากเราชาวกัมพูชาต้องคิดใหม่และพัฒนาและคอมเมนต์สุดท้ายนะครับเขาบอกว่าเวียดนามและไทยเดินเร็วเหมือนบินมองกลับมาที่ประเทศของเรามันน่าเศร้า แล้วทั้งหมดนี้ครับท่านผู้ชมครับก็เป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนเท่านั้นของชาวเน็ตกัมพูชานะครับมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับหากข้อมูลในการแปลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยการรับข่าวสารเพียงด้านใดด้านหนึ่งยังไม่รู้ตัวผู้รับอาจจะหลงผิดคิดว่ารับรู้ทุกมุมมองลองไตร่ตรองอีกครั้งและอย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ